นมัสการพระอาจารย์ เรียนท่านคณะกรรมการประเมินโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 13 โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 และได้ดำเนินการตามอัตลักษณ์ 29 ประการ 5 ด้านมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ได้รับคำชมเชยทั้งจากผู้ปกครองชุมชน ตลอดจนผู้บังคับบัญชา และผู้เข้ามานิเทศเยี่ยมชมโรงเรียน โดยโรงเรียนได้ดำเนินการภายใต้คุณธรรมและหลักไตรสิกขา คือศีล สมาธิ ปัญญา จนเกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ และในโครงการโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 13 นี้ โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย มีความพร้อมทั้งกระบวนการและพฤติกรรมของนักเรียน ครู และผู้บริหาร สู่การเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 13 ค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1 เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้ดำเนินการกิจกรรมการเรียนการสอนตามนโยบายหลักของกระทรวงศึกษาธิการ โดยการดำเนินงานเน้นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม และในทุกๆกิจกรรมนั้นจะสอดแทรกหลักธรรมและแนวทางอัตลักษณ์ 29 ประการ สู่การเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ ดังนี้ ด้านกายภาพ โรงเรียนมีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ หน้าโรงเรียน ป้ายโรงเรียนศีลห้า มีพระพุทธรูปโดยประดิษฐานไว้ฐานทางเข้าสำหรับนักเรียน ครู และผู้เข้ามาเยี่ยมชมโรงเรียนได้กราบไหว้ทำความเคารพ และในแต่ละห้อง โรงเรียนก็จะติดตั้งรูปสถาบันหลักทั้ง 3 สถาบัน คือชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โรงเรียนได้ดำเนินการติดป้ายพุทธศาสนสุภาษิต คำคม พระบรมราโชวาท ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้สู่การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด จัดบรรยากาศให้เอื้ออำนวยกับกิจกรรมการเรียนการสอน มีความสะอาด สงบ ร่มรื่น โดยชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ในการดูแลความสะอาด เช่น การตัดหญ้า การตัดต้นไม้ใหญ่ และมีห้องพระพุทธศาสนา หรือลานธรรม ในหลากหลายกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้น ทำให้โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย ไม่มีสิ่งเสพติด เหล้า บุหรี่ 100% ด้านการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย จัดให้มีการนั่งสมาธิเพื่อบริหารจิต เจริญปัญญา ก่อนเข้าเรียนเช้าบ่ายทั้งครูและนักเรียน เป็นประจำทุกวัน ครูได้บูรณาการการเรียนรู้แบบ BBL Buddhist Based Learning ในกิจกรรมการเรียนการสอนทุกรายวิชา โดยเป็นกิจกรรม Active Learning และสอดแทรกหลักธรรมแบบพหุปัญญาให้นักเรียนได้ตระหนักรู้ สู่การเป็นผู้เรียนใฝ่รู้ โดยมีภูมิธรรมเป็นโล่ป้องกันใจเป็นหลัก นักเรียนได้ทำโครงงานคุณธรรมโครงงานละ1ชั้นเรียนเป็นอย่างน้อย โดยมุ่งการแก้ปัญหาเชิงพฤติกรรมที่เหมาะสมกับวัย เน้นกระบวนการ นักเรียนคิด นักเรียนทำ นักเรียนนำเสนอ และมีกิจกรรมจิตอาสาทุกๆวันศุกร์สิ้นเดือนเป็นอย่างน้อย เพราะโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย ถือเอาวันศุกร์เป็นวันพระ และวันศุกร์สุดท้ายของเดือนก็จะดำเนินการกิจกรรมไหว้พระ รับศีล ฟังธรรม กิจกรรมมัคคนายกน้อย และกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาด วัดบ้าน วัดป่า มีการเข้าค่ายปฏิบัติธรรม กิจกรรมใหญ่ปีละ1ครั้ง และมีโครงการธรรมะรับอรุณทุกๆวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ด้านพฤติกรรมครูผู้บริหารโรงเรียนและนักเรียน นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย รักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด ไม่มีอบายมุข โดยมีผู้บริหารและครูเป็นต้นแบบ ผู้บริหารครูและนักเรียนยิ้มง่ายไหว้สวยกราบงาม โดยมีกิจกรรมรองรับฝึกปฏิบัติทุกเช้า ไหว้ทั้ง3ระดับคือ ไหว้พระสวดมนต์ ไหว้ครู และกิจกรรมน้องพี่สวัสดิกัน และก่อนรับประทานอาหารนักเรียนจะพิจารณาอาหาร โดยภายใต้กติกา4 ม คือ ไม่หก ไม่เหลือ ไม่เสียงดัง และไม่พอเติมได้ เพื่อความเพียงพอและพอเพียงตามเกณฑ์ความต้องการของนักเรียน อาหารสะอาด เรียนโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อยเป็นผู้ประหยัดอดออมถนอมใช้เงินและสิ่งของ โดยแต่ละห้องเรียนจะเปิดให้นักเรียนรู้จักฝาก เปรียบเทียบเป็นรายรับรายจ่ายในบัญชีเงินฝากของนักเรียน อีกทั้งกิจกรรมที่ปลูกฝังจากโครงการวิถีพุทธ ยังทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย มีนิสัยใฝ่เรียนรู้สู้สิ่งยาก มีจิตอาสา และเป็นบุคคลจิตสาธารณะ ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย ไม่มีอาหารขยะขายในโรงเรียน ครูไม่ดุด่านักเรียน เพราะโรงเรียนดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นพหุปัญญา สอดแทรกคุณธรรม มีการชื่นชมและให้กำลังใจ โดยเฉพาะครูเวรจะชื่นชมนักเรียนทุกเช้าเพื่อสร้างแรงกระตุ้นพฤติกรรมเชิงบวก โรงเรียนจัดให้มีคาบเรียนโฮมรูมทุกเช้าของวันจันทร์ เพื่อการปรับทัศนคติของผู้เรียน สะท้อนความรู้สึกที่ดีในการทำความดี มีบันทึกและส่งตรวจนิเทศเพื่อเข้าสู่กระบวนการ PLC โรงเรียนนิมนต์พระสอนศีลธรรมมาสอนเป็นประจำทุกวันศุกร์ และส่งครูนักเรียนเข้าสอบธรรมะสนามหลวงเป็นประจำทุกปี ก่อนการประชุมทุกครั้งจะมีการไหว้พระสวดมนต์ บริหารจิตเจริญปัญญา ปรับคลายอารมณ์ ด้านกิจกรรมประจำวันพระ นักเรียนครูผู้บริหารจะใส่ชุดขาวในวันศุกร์ เพราะโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย ถือเอาวันศุกร์เป็นวันพระประจำสัปดาห์ สร้างความพร้อมเพรียง ความสามัคคี การทำบุญใส่บาตรฟังเทศน์ตามการเหมาะสม เช่นธรรมะรับอรุณ หรือกิจกรรมฟังธรรม ทุกศุกร์สิ้นเดือนของมัคคนายกน้อย รับประทานอาหารมังสวิรัติ และทุกเย็นวันศุกร์ก็จะเข้ารับการอบรมธรรมะ งานสวดมนต์ค้นธรรมน้อมนำปฏิบัติ โดยกิจกรรมแบ่งเป็นกิจกรรมสร้างศรัทธา กิจกรรมสวดมนต์ กิจกรรมรักวัฒนธรรม และกิจกรรมบริหารจิตเจริญปัญญา เป็นประจำทุกศุกร์ จากกิจกรรมทั้ง 5 ด้าน 29 ประการข้างต้น โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน จนเป็นวิถีแห่งหนองบัวน้อย คือ วิถีพุทธ วิถีไทย วิถีหนองบัวน้อย เราพร้อมแล้วกับการตรวจรับประเมินโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 13 อย่างเต็มภาคภูมิ